สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับฟิล์มอีกแล้ว วันนี้เราจะมาทำคลิป Morning Routine กัน แล้ววันนี้เราก็จะมาให้ทุกคนดูกันด้วยนะคะ ว่ากิจวัตรช่วงเช้าของฟิล์มเนี่ยทำอะไรกันบ้างหลังจากตื่นนอนแล้ว ตอนนี้ฟิล์มก็ตื่นแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าถ่ายใกล้กว่านี้คือเห็นขี้ตาแล้วคือเพิ่งตื่นจริงๆ แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 7:42 นะคะ เกือบ8โมงแล้วแหละ นี่นะคะ ก็รู้สึกว่าวันนี้ก็ตื่นแบบไม่ได้เช้าแล้วก็ไม่ได้สายเกินไปนะคะกำลังดีกลางๆแล้วก็หัวฟิล์มก็คือแบบอาจจะเรียบแต้นิดนึงเพราะว่าเรียบแต้ เรียบแป้ก็อาจจะงงนิดนึงเพราะเพิ่งตื่นก็ผมอาจจะเรียบๆนิดนึงนะคะเพราะว่าฟิล์มตื่นมาก็ขอทำผมหน่อยเพราะว่าถ้าไม่ทำอ่ะแล้วมาถ่ายคลิปเลยคือหัวมันจะฟูแล้วก็กองแกงมากนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือ 7:42 ใช่ปะฟิล์มก็น่าจะลุกแล้วก็ไปอาบน้ำเลยนะคะเพราะว่าฟิล์มไม่ใช่พวกที่แบบนั่งเล่นในห้องก่อนอะฟิล์มจะแบบเอ้ยตื่นปุ๊บร่างกายต้องการน้ำนะคะก็ไปอาบน้ำเลยนั่นเองงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากฟิล์มตื่นแล้วไปอาบน้ำเสร็จเนี่ยฟิล์มจะทำอะไรกันต่อนะคะเพราะว่าวันนี้อาจจะสระผมด้วยผมดูมันๆนะทุกคนเดี๋ยวฟิล์มขอไปอาบน้ำแล้วก็สระผมก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันค่ะทุกคน นี่นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในห้องน้ำแล้วเดี๋ยวเราจะอาบน้ำกันแล้วก็อย่างที่บอกเลยวันนี้ฟิล์มจะสระผมนะคะเพราะว่าผมมันมากอะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราขออาบน้ำก่อนนะคะแล้วก็เจอกันตอนฟิล์มอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วนะ ตอนนี้นะคะฟิล์มก็อาบน้ำสระผมเสร็จแล้วนะคะก็ฟิล์มสระผมใช่ไหมก็เลยเอาผ้ามาพันไว้แบบนี้งั้นเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะคะเพื่อไปเป่าผมแล้วก็ทานข้าวนะคะส่วนหน้าฟิล์มก็ปล่อยสดไปก่อนนะคะค่อยแต่งทีหลังค่ะงั้นเดี๋ยวเราขอลงไปเป่าผมก่อน ตอนนี้นะคะฟิล์มก็เป่าผมหวีผมเสร็จแล้วต่อไปเราจะไปทานข้าวกันนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปห้องครัวแล้วก็มาดูกันว่าแม่เนี่ยซื้ออะไรมาให้ฟิล์มทานนะคะเป็นข้าวเช้าในวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ห้องครัวแล้วนะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นข้าวเช้าของฟิล์มก็จะเป็นผัดพริกแกงหมูกรอบนั่นเองนะคะแล้วก็จะมีไข่น้ำหรือว่าแกงจืดที่มีไข่เจียว <laughs> นี่นะคะจะอยู่ในถ้วยนะไข่น้ำเดี๋ยวเราจะมาทานข้าวเช้ากันนะคะแล้วก็วันนี้ทุกคนทานข้าวไวมากอะแล้วฟิล์มก็แบบลงมาช้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะคือทุกคนทานกันหมดแล้วและเหลือแค่ฟิล์มก็ไม่เป็นไรค่ะทานคนเดียวได้นะคะ มากินข้าวเช้ากันดีกว่า นี่นะคะ เราก็ทานข้าวเสร็จแล้วล้างจานเสร็จแล้วนะคะ เก็บกระบะอึน้องแมวเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะหาอะไรทานเล่นก่อนที่เราจะไปนั่งตัดคลิปนั่นเอง งั้นเดี๋ยวฟิล์มขอเลือกทานขนมก่อน มีอะไรทานบ้าง โอ้ตู้แน่นมากเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ทุกคนคือแบบมันแน่นมาก โอ้ชีสเค้กส้มทำไมมันดูแบบว่ารกๆแบบนี้ ก็คือแบบของมันเยอะทุกคนนี่นะคะ แต่ก็ไม่เอาดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ เอ้า กินปีโป้ดีกว่าทุกคน ปีโป้แบบช่องฟิตอะอ่ะ นี่นะคะ แล้วก็ในนี้จะมีเนื้อซาลาเปาอะไรอะบัวลอย โอ้ มีเยอะจัง แล้วก็สีแดงอีกอันนึงนะคะ ฟิล์มกิน2อันพอ ไปเดี๋ยวเราจะไปนั่งตัดคลิปกันต่อนะคะ <laughs> อะไรอะเต้ มานั่งทำอะไรบนโต๊ะคอมคนอื่น ฮะ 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 แงะแงะเลียเลยอยู่โอเค ทุกคนเราก็จะมาที่โต๊ะคอมของเรานะคะ ก็จะอยู่ในห้องนั่งเล่นตรงนี้นี่เอง ก็อาจจะดูรกเพราะว่าวันนี้เราแบบเรียลไทม์มาก มาค่ะ มาที่โต๊ะคอมกัน นี่ก็จะเป็นโต๊ะของฟิล์มนะคะ มาเดี๋ยวจะมาเปิดเมาส์ก่อน เมาส์ เปิดตรงอะไรอะคีย์บอร์ด ก็จะมี อ๋อ อันนี้เปิดอยู่แล้ว เพราะว่าเมื่อคืนไม่มีคนปิดนั่นเอง อ่ะ แล้วก็เปิดเครื่อง นี่นะคะ รู้สึกว่าฟิล์มเพิ่งเช็ดตัวคอมไปนะ ทำไมมันมีขนแมวติดเต็มเลย อ่ะ มาแล้ว มาแล้ว ก็คือเมื่อกี้ฟิล์มบอกว่าฟิล์มจะมานั่งตัดคลิปใช่ปะ แต่ฟิล์มเพิ่งนึกได้ว่าเมื่อวันก่อนน่ะ ฟิล์มแบบดีดอะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็มานั่งตัดคลิปอ่ะ คือทั้งหมดที่ฟิล์มอะถ่ายไว้อะฟิล์มนั่งตัดจนหมดเลยนะคะ เท่ากับว่าวันนี้ไม่มีอะไรให้ตัดนอกจากว่าเราจะไปถ่ายคลิปกัน แต่ฟิล์มรู้สึกว่าวันนี้ไม่มีแรง หรือว่าขี้เกียจนั่นแหละ <laughs> ก็คือตอนนี้ฟิล์มมีคลิปเก็บไว้4คลิปเอาไว้ลงนะคะ ในอาทิตย์นี้แล้วก็อาทิตย์หน้านั่นเอง แต่ว่ายังไม่อยากถ่ายอะไรสักเท่าไหร่ตอนนี้คือแบบขี้เกียจด้วย แล้วก็ไม่มีแรงด้วย เพราะเพิ่งตื่นมายังเช้าอยู่อะ 9:30อะทุกคน เราก็คงนั่งเล่นอยู่ที่โต๊ะนี้สักพัก เราก็ย้ายที่แล้วนะคะ หลังจากที่ไปนั่งอยู่หน้าโต๊ะคอมใช่ปะอ่ะ ย้ายอยู่ตรงนี้แทนก็คือ ไม่มีอะไรทำอะทุกคน ทำอะไรดีอะ
อุโน่นะ
เดี๋ยวเอามาเลย
อุ้ยมุมนี้สวยอะนะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ก็เพื่อนๆก็อย่าไปลืมกด subscribe ช่อง
เพื่อนๆก็อย่าไปลืม
เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกด subscribe
Subscribe
นั่นแหละอะไรประมาณนั่นแหละ ก็อย่าไปลืมกดติดตามช่องน้องฟิว Happy Channel นะ
ก็อย่าลืมไป
ก็อย่าลืมไป กดติดตามช่อง
ก็
Film Happy Channel ด้วยนะคะ
เดี๋ยวต้องนั่งถอยออกมาอีกทุกคนถึงจะเห็นนะ
สู้400,000 subscribe เฮ้
เหนื่อยมีน้องแบบเนี้ย
ว้าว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  สองใบเลยเหรอ
ก็เขาเอาสีเขียวอยู่โอเค ก็ถามบอกว่าเปลี่ยนสีเขียว
ไม่เอาแล้วไม่เลยแล้วไม่เลยแล้ว
มา
พวกคุณรังแกฉันไปดีกว่าทุกคนไปไปไป
ไม่ ไม่เอาเล่นกันอีกตาหนึ่งตอนสุดท้าย
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เลยละไม่เลย
ปวดหัว
เออ โหหมดสภาพกันเลยทีเดียว
เก็บด้วย
เก็บไรล่ะเก็บสิคนชนะก็เก็บดิ
พี่ฟิล์มหัวร้อน ให้พ่อมาแจมด้วยเมื่อกี้พี่ฟิล์มโดนบวก16ใบ
หนู
โอ้ อ่อนอ่ะ
อ่อนอะไรดูสภาพหนูดีหนูโดนรังแกชัดๆโอ้สว่างเลยอะมาทุกคน
พ่อมานี่เร็ว
มาสักตาหนึ่ง
ไม่เอา
แหมไม่เอง
เก็บแรงเล่นงงเดี๋ยวนะ
อ่ะทุกคนเราก็ ขอไปพักแป๊บนึง
พักก่อน
พักก่อน <laughs> ทุกคนเดี๋ยวฟิล์มขอ นั่งเฉยๆสักแป๊บนึงเมื่อกี้รู้สึกว่าแพ้ทุกตาเลยมั้งชนะตาเดียว
เหรอชนะด้วยเหรอ
เครียดอะเป็น ชนะรอบตอนที่เราเล่นสองคนไงล่าสุดเนี่ย โอ้ โอเคเดี๋ยวเจอกันขอไปนั่งพักก่อนนะค่ะ นี่นะคะก็เมื่อกี้ที่เราบอกว่าเราไปพักใช่ปะก็คือแบตหมดทุกคนฟิล์มก็เลยไปชาร์จนะคะแต่ว่าก็เลยใช้โทรศัพท์ถ่ายแทนไปก่อนสีก็ดูสว่างกว่าโซนี่เมื่อกี้นิดนึง นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปกันนะคะรอบนี้เราจะถ่ายคลิปอะไรอะพ่อ
อืมขี้อวด
คิว <laughs> เหมือนตื่นเช้าแล้วแบบไม่ค่อยอยากพูดอะ ดูสภาพแม่ดิ แม่เล่นบทเป็นคนอะไรคะเนี่ย
นี่พ่อ
แม่ <laughs> เหมือนรับสภาพตัวเองไม่ได้ แม่เล่นบทอะไรเนี่ยพูดก่อน
คนอะไรอ่ะ
คนล่วงอ่ะพ่อ
เป็นแม่น้องฟิล
<laughs> เอออันนี้ก็คงเล่นบทเป็นแม่ฟิล์มด้วยแหละในชีวิตจริงน่ะเออ <laughs> ไม่ได้อะไรเลยเอาไปเอาไป
โอ้หน้าเหมือนกันเลยวะ
<laughs> เอาแม่ลูกโซ
หน้ากลมมาก
ก็เมื่อกี้เราบอกว่าเราจะขอพักใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยแบตกล้องหมดฟิล์มเลยใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายแทนนะคะแล้วแม่มาเทียบหน้ากับหนูทำไม
หน้ากลม
<laughs> ข้างๆดิก็
ฟิลมาอีกคนนี้ลูก
เออก็หน้าบล็อกเดียวกันหมด
ฟิล มาอีกคนนี้ลูก
ดูหน้าดิเหมือนกันหมดเลยอะ
เออกลมไหม
ไม่ฟิล์มแบบโครงตรงโหนกอะเหมือนพ่อ
เนอะ
แต่ที่เหลือก็เหมือนแม่ <laughs> ดูดิ
เออ
เออก็ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ววะ
4:30 10:30
4:30นั่นก็คือ 10:30นั่นเองแล้วก็เดี๋ยวเราต้องถ่ายคลิปก่อนนะคะในช่วงเช้าแล้วพอถ่ายเสร็จเดี๋ยวเราจะมาถ่ายกันต่อแล้วกันว่าช่วงเช้าของฟิล์มเนี่ยมีอะไรให้ทำกันอีก
อืม อืม
แยกย้ายถ่ายคลิปสิไป ตอนนี้หนึ่งสองสาม
เอา
<laughs> หนึ่งสองสาม มันต้องมองกล้องไหน <laughs> ไม่มองแล้วกล้องกับมองจอเลยอ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ ถ่ายคลิปเสร็จแล้วในส่วนของฟิล์มนะยังเหลือแม่กับน้องที่ต้องถ่ายต่อฟิล์มก็ชิลแล้วค่ะหลังจากถ่ายเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมากินขนมเพราะว่าในฉากเมื่อกี้เราแกะขนมห่อนี้ไว้เราก็ต้องกินให้หมดเดี๋ยวแม่บ่น <laughs> แล้วท่านเป็นห่อใหญ่ด้วยนะ แม่เก็บไว้ก่อนได้ไหมอันนี้มันเป็นอุปกรณ์เข้าฉาก เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
ไม่ได้ไม่ได้แกะแล้วห่อเลยทำไมไม่แกะ
โอ้ มันก็ฟิวอะฟิวบอกว่าจะกินห่อนี้ กรอกปากซะเดี๋ยวนี้ โอเคเดี๋ยวเราต้องมาไล่กินขนมก่อนนะทุกคนอ่ะทุกคนเราก็ยังนั่งอยู่ที่เดิมนะคะก็เนี่ยหลังจากที่เราถ่ายคลิปเสร็จใช่ไหมอย่างที่บอกทั้งแม่และน้องก็หายไปแล้วนะคะเพราะว่าออกไปถ่ายคลิปข้างนอกส่วนฉากที่ฟิล์มต้องเข้าก็คือไม่มีแล้วเราก็ชิลนั่นเองแล้วฟิล์มก็ได้สั่งบอนชอนไปนะคะก็จะเป็นอาหารเที่ยงของเราดูว่ามื้อเที่ยงนั่นเองฟิล์มก็สั่งบอนชอนไปเป็น LINE MAN นะคะเพราะว่าไม่ได้ออกจากบ้านเนาะฟิล์มก็เลยสั่งเป็น LINE MAN นั่นเองก็ตอนนี้รอให้อาหารมาส่งนั่นเองประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะงั้นเดี๋ยวเราก็จะนอนเล่นอยู่ตรงนี้ไปก่อน อุ้ย ก็คือรู้สึกว่าเมื่อกี้น่าอ้วนมากเนี่ยเราก็ไม่มีอะไรทำฟิล์มก็นั่งเล่นเขี่ยโทรศัพท์ไปเรื่อยนะคะงั้นเดี๋ยวพอ LINE MAN มาส่งปุ๊บเราก็จะนั่งทานข้าวแล้วก็จบคลิปนะคะเนื่องจากว่า Morning Routine เราก็ไม่มีอะไรเยอะตอนนี้มันก็ 11:30 แล้วนะคะทุกคนกว่าเราจะได้ทานข้าวก็เที่ยงกว่า หิวเหมือนโมโหหิวยังไงก็ไม่รู้งั้นเดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคนตอน LINE MAN มาส่ง นี่นะคะมื้อเที่ยงเราบอนชอนมาแล้วที่สั่ง LINE MAN ไปเมื่อกี้นะคะโอ้มีต๊อกบกกีชีสมีหมูนะคะแล้วก็มีเนื้อสะโพกไม่ใช่ปะเนื้อสะโพกป่ะแม่เนื้อสะโพกไร้กระดูกนะคะอีก10ชิ้นแบบเผ็ดเนาะเป็นฮอตแล้วก็เป็นข้าวญี่ปุ่น2ถ้วย มา โอ้
นี่เต็มพร้อม
จะบอก อ่ะ แล้วก็มีไก่อ่ะเดี๋ยวเอาข้าวออกมาก่อน
อันนี้ของพ่อ
เดี๋ยวจะมีของพ่อด้วยของเราก็จะเป็นไก่คือพ่อเป็นเกาทุกคนพ่อก็จะทานไก่ไม่ได้ อ่ะ เรามาแกะกล่องกัน
ฟิวเรียกพ่อมา
ถามว่ารอนานไหมก็ไม่เท่าไหร่นะคะ เหมือนแบบออเดอร์เขาเยอะด้วยเราสั่งช่วงตอนเที่ยงพอดี แกะไม่ออก แม่แกะให้หนูหน่อย หนูอยากโชว์ทุกคน
กี่ชิ้นเอ่ย
10ชิ้น
โอ้
เผื่อตอนเย็นได้ไง อ่ะอู้ ชอบจริงๆเลยสีแบบเนี้ยฟิล์มชอบมากเลยนะเวลาเอามาทานบ้าน นี่นะคะ ชูแล้วก็จะมีเป็นนี่ด้วย อ่ะแกะไม่ได้อีกแล้ว <laughs> ไว้ก่อนค่อยโชว์นี่นะคะก็จะเป็นมื้อเที่ยงของเรา มาค่ะทุกคนทานข้าวกันฟิล์มก็อาจจะตั้งกล้องแปลกๆเพราะว่าเราใช้โทรศัพท์เนาะ แป๊บนึง ขอก่อน
หนูกินไปแล้ว2 ชิ้น <laughs>
แป๊บซี่แป๊บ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 
ราดใส่ข้าวได้ โอ้ร้อน
ตอนนี้นะคะฟิล์มก็ทานข้าวเที่ยงเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็น Morning Routine ของฟิล์มนะคะ ตั้งแต่ตื่นนอนอาบน้ำแปรงฟันนะคะ ทานข้าวแล้วก็จนถึงตอนเที่ยงเนี่ยฟิล์มก็ทำอยู่แค่นี้นะคะ ทุกคนก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ และใครอยากดู Night Routine เนี่ยก็คอมเมนต์แล้วกดไลค์ไว้ด้วยเลย เดี๋ยวฟิล์มจะมาทำให้ทุกคนได้ดูกันต่อนะคะ ว่าช่วงเย็นเนี่ยฟิล์มทำอะไรก่อนนอนกันบ้างค่ะงั้นสำหรับคลิปนี้นะคะ ฟิล์มขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย